เมื่อวานนี้รัฐมนตรีศุภมาสอิสระภักดี ก็ได้มีการเปิดเผยนะฮะนโยบายยกระดับศักยภาพของประเทศในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมโครงสร้างพื้นฐานทางคุณภาพของประเทศเพื่อเพิ่มมูลค่าผลผลิตการเกษตรและผลิตภัณฑ์อาหาร
ค่ะ
พูดภาษาชาวบ้านคืออะไร
อืม
เมื่อวานนี้นะกรมวิทยาศาสตร์บริการ
ค่ะ
ท่านผู้ชมเคยได้ยินชื่อกรมนี้ไหมกรมวิทยาศาสตร์บริการ
อา
เราจะได้ยินเยอะช่วงหลัง
ค่ะ
สมัยก่อนได้ยินแต่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ใช่
อันนั้นกระทรวงสาธารณสุขอันนี้กรมวิทยาศาสตร์บริการ มีทรัพยากรก็คือห้องทดลองนะห้องปฏิบัติการกระจายอยู่ตามสถานศึกษาต่างๆทั่วประเทศ นโยบายคือยกระดับ นะให้กลายไปเป็น ห้องปฏิบัติการทดลองนะระดับโลกระดับชาติ
อืม
คือเวลาจะเอา
ค่ะ
อาหาร จะเอาอุปกรณ์เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะต่างๆเอา
ค่ะ
มาพิสูจน์
อืม
นะว่ามีมาตรฐานหรือไม่อย่างไรเพื่อวิเคราะห์
ค่ะ
เอามาเข้าแลบพวกนี้ได้ทีนี้ นะแล้วมันก็กระจายไปทั่วประเทศ
ค่ะ
ก็จะลดต้นทุนของเอกชนในการ
อืม
ยกระดับว่าของเราได้มาตรฐานนะ
ค่ะ
ราคามันก็จะสูงขึ้นนะอันนี้คือคร่าวๆนี่คือนโยบายที่จะทำให้การวิเคราะห์วิทยาศาสตร์ในประเทศไทยเนี่ยอยู่ในอันดับ1ใน 10 ของโลกภายในปี
ค่ะ
72 เอาวิทยาศาสตร์มาดูแลประชาชน ตั้งเป็นสถาบันห้องปฏิบัติการอ้างอิงแห่งชาติ
ค่ะโอ้
ก็จะมีห้องปฏิบัติการอ้างอิงแห่งชาติในการบริการ
ค่ะ
เราอยากจะพิสูจน์ว่าสินค้าวิทยาศาสตร์ของเราชิ้นนี้
อืม
มันได้มาตรฐานไหม
โดยเฉพาะเรื่องอาหารเนาะค่ะ
อาหารด้วยอุปกรณ์อื่นๆด้วย
ค่ะ
ซึ่งเป็นอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ของใช้อะไรพวกนี้ อันนี้จะมีส่วนช่วยได้เยอะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือการขับเคลื่อนล่าสุดเอาวิทยาศาสตร์มาใช้เพื่อยกระดับเศรษฐกิจชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน
ยิ่งวิทยาศาสตร์นี้อยู่กับเราตลอดเวลาด้วยนะการใช้ชีวิตนะคะเอาละและนี่คือทั้งหมดของข่าวมีคมค่ะ
ครับ